ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นใช่
อืม
แต่ตอนนี้น่าจะแบบว่าถนนใหญ่ไงรถเยอะไงคะ
รถเยอะกล้าออกถนนใหญ่ไหม ตอนแรกอะ
ไม่กล้าหนูขับวนอยู่แถวบ้านในซอยเล็กๆอ่ะ
ไม่กล้า เออ
เพราะมันขับไม่เร็ว
อืม
ถนนใหญ่มันต้อง
มีความเร็ว
80มันต้องมีความเร็ว
อืม
มันต้องแซง
สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นเรื่องเป็นจริง สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้พา สาวน้อยน่ารัก สาวสวยนะครับมาฝึกขับรถ มือใหม่ป้ายแดง นะครับได้ใบขับขี่มานานหรือยังครับ
หนูได้มา2 ปีแล้วก็ต่อย <laughs> แต่ว่ายังไม่เคยจับรถอะ
ต่ออีก ไม่เคยจับรถ
ใช่2 ปีแล้ว
อืม อ่าฮะ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงไหม
ป้ายแดงค่ะ
เพิ่งออกมาเลย
ใช่
มาด้า2วิ่งตรงมาจ้าวิ่งตรงมาเลยข้างหน้าไฟแดงหรือไฟเขียวคะ
ไฟแดงค่ะ
โอเคท้ามารอจ้า ไปต่อท้ายรถพี่กระบะนะเอ้ยพี่รถตู้นะ
ค่ะ
อย่าเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลง เบรกอีกครับเบรกอีกครับเบรก จะหัวทิ่มนิดนึง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามือใหม่มาเลี้ยวยูเทิร์นมาฝึกยูเทิร์นนะครับ ยังคืนพวงมาลัยไม่คล่องยัง กะจังหวะการคืนไม่ได้ดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่กล้ายูเทิร์นนะครับคลิปนี้เรามายูเทิร์นกันอย่าเพิ่งไปนะมันยังเป็นไฟแดงอยู่ สำหรับใครที่ยังไม่กล้ายูเทิร์นเพิ่งขับรถเป็นครูผมเพิ่งขับรถเป็นหนูเพิ่งขับรถเป็นไปได้ครับ ไหลมาเลย วิ่งตรงไปนะรถตู้เขาเปิดไฟเลี้ยว ทำมารอ แล้วไหลตามมาเขาพ้นแล้วไหลตามมาเลยครับคันเร่งตามมาเลยจ้า โอเค วิ่งเลนนี้ตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพามือใหม่ยูเทิร์นนะครับอธิบายก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ใครที่มาฝึกขับรถนะครับ เวลายูเทิร์น ให้เราวิ่งขนานไปนะครับวิ่งขนานไป กับฟุตบาทนะครับ กระจกมองข้างเลยสวนโค้งของฟุตบาทแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยให้หมดนะครับ วิ่งตรงมาก่อนนะครับวิ่งตรงมาก่อนเลยแยกนี้มาก่อนนะครับ ด้านหน้าฝั่งขวามือจะมีรถตู้มาระวังด้วย แต่เบรกเบาๆให้รถสีดำไปก่อน หลังคันสีดำไม่มีใครตามมาเลยใช่ไหม คันเร่งตามมาเบาๆเนียนๆนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับ วิ่งตรงมาก่อนเปิดไฟเลี้ยวขวาครับยูเทิร์นด้านหน้าครับถ้าเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงจะยูเทิร์นรถต้องช้าๆเลยนะครับเบรกจ้าเบรกเลยจ้าเบรกช้าๆเลยให้รถช้าๆเลยหมุนให้หมด ปึ๊บแล้วดูซ้ายครับมีรถมาไหม ไม่มี หมุนมาให้หมดนะแล้วดูขวาครับ และคืนมาครับ คันเร่งคลอมาครับเยี่ยมมา เวลา ยูเทิร์นนะครับตาต้องมองถนนนะครับมองจากฝั่งนี้กวาดมาปุ๊บดูถนนแล้วคืนพวงมาลัยให้ทัน ยูเทิร์นหน้าใหม่อีกรอบหนึ่งสิครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เวลาจะยูเทิร์น เบรกช้าๆให้รถช้าลงช้าลงมองฝั่งนู้นเลยมีรถมาไหมช้าๆครับหมุนให้หมดครับหมุนให้หมด คืน ถ้าเราเติมคันเร่งปุ๊บคืนเลยดูขวาออกขวาได้ไหม ยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งนะ ยูเทิร์นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับน้องเขาทำยังไงเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้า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 ๆนะครับเลยหรือยังเลยแล้วหมุนให้หมดแต่อย่าเพิ่งไปนะมีรถมา ปล่อยไหลมานิดๆปล่อยไหลมานิดๆปล่อยไหลมานิดๆปล่อยไหลมาปุ๊บรถใหญ่มานะให้รถใหญ่ไปก่อนนะจ๊ะ ใจเย็นๆหลังรถใหญ่มีรถใหญ่อีกคันหนึ่ง หลังรถใหญ่อีกคันหนึ่งมีรถใหญ่สีขาว คันนี้รถกระบะคันนี้เขาออกมาเขาบังให้เรา นะครับ พี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมเขาจะยูเทิร์นเรามาเลยครับช้าๆไหลมาไหลมาหลังมอเตอร์ไซค์คันนี้นะ มาไหลมาครับช้าๆไม่ต้องรีบนะช้าๆไหลมาเรื่อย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 ๆฮะ
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่เป็นไรเบรกช้าๆตามมาแล้วครับตามมาเลยเขาเรียกมาเบาๆและคืน ถ้าเราพรวดพลาดเมื่อกี้เราก็จะบวกกับรถกระบะนะครับดังนั้นไหลมาช้าๆครับไม่ต้องรีบถ้าเขาพรวดพลาดมาเราก็ยังเบรกทันเพราะเราช้านะครับ เราจะยูเทิร์นด้านหน้าอีกทีหนึ่งครับผม นะครับในการยูเทิร์นนะครับสำหรับมือใหม่นะมองฝั่งทางซ้ายเลยครับว่ามีรถมาไหมนะครับผม ปล่อยไหลมาช้าๆนะครับ ดูฝั่งซ้าย make sure ปุ๊บหมุนพวงมาลัยมาให้หมดครับช่วงที่มองเนี่ยหมุนพวงมาลัยด้วยนะครับคอคันเร่งมาเบาๆปุ๊บเนี่ยหมุนพอรถเฉมาปุ๊บก็จะตั้งตรงทยอยคืนครับหมุนมาเรื่อยๆตามองที่ถนนนะครับผม ตามองถนนมือหมุนพวงมาลัยเท้าคอคันเร่งมาเบาๆนะครับแบบนี้เลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับในการยูเทิร์นนะครับมือใหม่หลายคนจะกลัวการยูเทิร์นเพราะว่า กลัวว่าจะคืนพวงมาลัยไม่ทัน กลัวว่าเหยียบคันเร่งไปแล้วรถจะพุ่งนะครับพอรถพุ่งแล้วจะคืนพวงมาลัยไม่ทันนะครับมาดูกันอีกรอบช้าๆนิ่งๆนะครับผม ขับตรงๆมาขนานกับฟุตบาทมาเรื่อยๆนะครับสังเกตนะครับใกล้จะถึงแล้วเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงจนเกือบหยุดนิ่งเลยนะช้าลงจนเกือบหยุดนิ่งเลยรอครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทครับหมุนล้อนิดๆปุ๊บพอกระจกมองข้างเลยปุ๊บแบบนี้ครับหมุนมาให้หมดครับมองฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมมองไปทุ ช่วงที่มองรถไหลช้าๆหมุนพวงมาลัยมาให้หมดครับ หมุนมาให้หมดปุ๊บพวงมาลัยสุดแล้ว ปล่อยไหลมาช้าๆครับมองทางฝั่งขวาครับกระจกด้านข้างฝั่งขวานะครับ มองปุ๊บเนี่ยมองทางขวาปุ๊บแล้วก็ค่อยกวาดตามทางฝั่งซ้ายจนถึงหน้าหันมาถึงกระจกด้านหน้าช่วงที่มองทยอยคืนพวงมาลัยด้วยนะครับคืนมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆคืนมาเรื่อยๆนะครับ ทำพร้อมกันนะครับ หมุนพวงมาลัยมาปุ๊บพอรถตั้งตรงนะครับคันเร่งตามมาได้เลยช่วงที่คืนมาเนี่ยคันเร่งคอมาช้าๆไหลมาช้าๆไม่ต้องรีบเริ่มฝึกใหม่ไหลมาเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะไม่ต้องเติมคันเร่งไม่ต้องรีบหมุนพวงมาลัยจับความรู้สึกแล้วมันจะเริ่มได้ครับผมแบบนี้เลยครับ ทีนี้มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับใจเย็นๆใจเย็นๆรู้ว่ากลัวครับรู้ว่าตื่นเต้นนะครับดังนั้นเวลาไปฝึกยูเทิร์นฝึกเลี้ยวนะครับหาคนที่เป็นไปด้วย คุณพ่อคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณแฟนพาไปด้วยนะครับผมหรือถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยไม่ต้องทะเลาะกันไปเรียนดีกว่าครับหาคุณครูเก่งๆสักคนหนึ่งพาไปฝึกนะครับทีนี้มาครับผม วิ่งตรงๆมาเลยนิ่งๆนะครับ รอนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับ ตาเหลือบดูปุ๊บพอเลยนี่ครับ ถ้าเลยมาปุ๊บหมุนมาได้เลยนะครับรถเคลื่อนที่ด้วย มองฝั่งซ้ายมีรถมาไหม มองย้ำอีกทีหนึ่ง make sure แล้วตามองทางฝั่งขวาครับแล้วค่อยกวาดไปทางฝั่งซ้ายครับ รถก็จะตั้งตรงทยอยคืนครับ แล้วคันเร่งคลอมาเบาๆครับคืนเรื่อยๆคลอมาเบาคันเร่งคลอมาเบาปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บค่อยเติมคันเร่งแรงๆก็ยังได้ครับผมแบบนี้เลยในการยูเทิร์นครับผม ไหลมานิ่งๆไหลมานิ่งๆไหลมานิ่งๆเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าๆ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 หมุนให้หมดหมุนให้หมดดูฝั่งนู้นมีรถมาไหมถ้าไม่มีไหลมาเลยจ้าคันเร่งคอมาเบาๆจังหวะเนี้ยถ้าขับคล่องไปได้นะ จริงๆถ้าขับคล่องไปได้เลยแต่ไม่เป็นไรไม่กล้านะครับน้องไม่กล้านะครับผมไหลมาช้าๆได้ไหมมีรถมาไหม มีมาไหม ถ้าไม่มีไปเลยค่ะถ้าไม่มีไปเลยค่ะมีไหม
มองไม่เห็นค่ะ
จี้มาช้าๆจี้มาช้าๆจี้มาช้าๆจี้มาชะโงกดูจี้มาชะโงกดูจี้มาชะโงกดูจี้มาจี้มาจี้มาชะโงกดูมีรถมาไหมถ้าไม่มีมาเลยจ้ะ ไม่มีมาเลยจ้ะ อ่ะแลกคืน อ่ะตรงไปเลยจ้ะวิ่งตรงไปเลยนะจ๊ะ ตรงไปเลยจ้าคราวนี้ตรงไปเลยนะ พี่เขาเมื่อกี้พี่เขาไม่กล้าออกมา เพราะเขาก็กลัวเรา <laughs> เราก็กลัวเขาเขาเอาบังเรา ระวังมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ วิ่งตรงมาก่อนจ้า ทีนี้เราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับ วิ่งตรงมาเลยจ้า ทีนี้จะเป็นยูเทิร์นแยกนะครับ จะเป็นยูเทิร์นแยก ปึ๊บมา ด้านหน้าเป็นเนินลูกด้านหน้านะครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลงเบาๆเบรกเบาๆแล้วปล่อยเลยครับปล่อยเบรกเลย1 2แล้วเติมคันเร่งมาคอมาเบาๆ แล้วมาเหยียบเบรกใหม่ พอเบรกให้รถช้าลงแล้วปล่อยเบรกเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยไหลมานิ่งๆนะ หมุนให้หมด เลยกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดไหลมา เบรกก่อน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 ให้พี่ใหญ่ไปก่อนนะจ๊ะ หลังพี่ใหญ่มีรถตามมาไหมถ้าไม่มีเราไปคอคันเร่งมาเบาๆและคืน คันเร่งตามมาด้วยสวย วิ่งตรงไปทีนี้เราจะเอาใหม่นะครับเราจะไปยูเทิร์นที่เดิมเราเมื่อกี้นะครับวิ่งตรงมาเลยจ้า วิ่งตรงไปก่อนนะจ๊ะ พี่ใหญ่ค่อมเลนมาแล้วก็ยกคันเร่งเบาๆนิดเดียวยกคันเร่งนิดเดียวยกนิดเดียวแล้วก็เลี้ยงคันเร่งไว้ ตรงไปก่อนนะตรงไปก่อนนะ วิ่งตรงไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นแยกหน้านู้นนะ วิ่งตรงมาก่อนครับ วิ่งตรงมาก่อนนะครับ เราจะยูเทิร์นด้านหน้านะจ๊ะเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ วิ่งตรงมา เวลาจะยูเทิร์นนะครับต้องเบรกชะลอช้าๆก่อนนะวิ่งลงมาก่อน ไหลมาก่อนไหลมาก่อนแล้วค่อยเบรกเบรก นะครับรอให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนมาให้หมดดูฝั่งโน้นมีรถมาไหม หมุนมาให้หมด มาเลยครับหมุนมาให้หมด ฮะดูถนนคืน คันเร่งตามมา เยี่ยม ดูขวาออกขวาได้ไหม ออกได้เบี่ยงมา วิ่งตรงมาครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ตรงไปก่อนนะปิดไฟเลี้ยวตรงไปก่อน พี่ใหญ่มาทางฝั่งซ้ายระวังด้วยเขาโค้งออกซ้ายเราไปเลยครับวิ่งตรงๆเลยครับ วิ่งตรงมาเลย เราจะยูเทิร์นด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ไหลมานิ่งๆ เท้ามารอ แตะเบรกเบาๆให้รถช้าลง ช้าลงพอเริ่มเข้าใกล้ลูกหนอนค่อยๆเพิ่มน้ำหนักหน่อยนึงเพิ่มน้ำหนักเบรกพอปุ๊บถึงแล้วปล่อยเลยครับปล่อยเลยเปิดไฟเลี้ยวขวาให้เขารู้ว่าเราจะยูเทิร์น เหยียบเบรก ปึ๊บ ฮะวิ่งตรงๆนิ่งๆมา กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมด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  ปึ๊บ คืนคันเร่งตามมา เยี่ยมสุดยอดครับตรงมาเลยจ้า ตรงไป ทีนี้ ขอยูเทิร์นอีกรอบหนึ่ง แล้วจบเลยสำหรับการยูเทิร์นในคลิปนี้นะครับ ตอนแรก กลัวการยูเทิร์นใช่ไหม
นิดนึงิค่ะ
น ดหนึ่งนะ
ตอนแบบว่าคืนพวงมาลัย
คืนพวงมาลัยยัง ตอนนี้คล่องแล้ว ได้แล้วนะ
ได้ได้ละ
มั่นใจมากขึ้นนะ
ค่ะ
โอเค ด้านหน้านะจ๊ะอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับมือใหม่นะครับที่ดูคลิปนะครับเวลายูเทิร์นวิ่งมาปกติเลยพอใกล้ถึงแล้วค่อยเบรกนะครับเบรกทีนี้เบรกให้ช้าๆเลยช้าๆเลยช้าๆเลย ช้าๆเลยหมุนให้หมด แล้วปล่อยรถไหล รถไหลช้าๆคืนมาปุ๊บนะครับถ้ารถมาอยู่เลนขวาไปเลนขวาถ้ารถมาอยู่เลนซ้ายไปเลนซ้ายเลยครับจะเปลี่ยนเลนไปเลนไหนได้เลนนั้น ไปยูเทิร์นด้านหน้าอีกรอบหนึ่งก็คือจบคลิปเลยนะครับผมวิ่งตรงมาครับผม ยูเทิร์นด้านหน้าตรงนี้นะเปิดไฟเลี้ยวขวาเบรกเลยจ้าเบรกเลยจ้า ช้าๆเบรกช้าๆช้าๆเลยช้าๆเลย กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดปล่อยไหลมาช้าๆหมุนไม่หมดตามรถเก๋งคันนี้มา มอเตอร์ไซค์มาระวังด้วยช้าๆก่อนหลังมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะปล่อยเบรกคันเร่งมาเลยคันเร่งมาเบาๆช้าๆไม่ดันเบรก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  พี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวแต่ด้านหลังมีรถสีดำมาเรายังไม่ไปนะรอหลังรถรอรถคันสีดำ <coughs> รอรถคันสีดำนะจ๊ะ รถหลังรถคันสีดำมีรถเก๋งมีรถกระบะ รอหลังรถกระบะคันนี้เราจะไปนะจ๊ะเพราะรถใหญ่ช้า
เลี้ยว
ฮะใช่ปล่อยมาเลยจ้าปล่อยเบรกมาเลยจ้า ดูถนนจ้าและคืน คันเร่งตามมา เยี่ยมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สอนยูเทิร์นนะครับวิ่งตรงไปแล้วก็ถึงไฟแดงหน้าเลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็ คลิปนี้นะครับเป็นการฝึกยูเทิร์นสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นการฝึกนะครับให้นักเรียนได้พร้อมออกถนนใหญ่จริงๆได้ มีความรู้สึกว่า คืนจริงๆเลี้ยวจริงๆนะครับใช้รถของตัวเองฝึกมันก็จะเป็นง่ายเพราะรถตัวเองเราขับบ่อยๆเราก็จะคุ้นชินนะครับ อยู่เลนซ้ายถูกต้องครับแล้วก็พอถึงไฟแดงหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นการ ซ้อมยูเทิร์นก่อนออกถนนจริง ถ้าเราซ้อมบ่อยๆ นะครับ มันก็จะทำให้เราเป็นได้เร็ว พอเจอสถานการณ์จริง มันก็จะทำได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีปัญหาอะไรยังไงงงยังไง คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเหมือนกันได้กันนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ